สวัสดีครับ ฟังเพลงสดๆชื่อเพลงว่าโลกปัจจุบันแต่งโดยสุเมธกองเอียดตัวผมเองนะครับเชิญรับฟังครับ เป็นที่รู้กันโลกปัจจุบันเจริญก้าวหน้า สื่อสารการค้าโลกพัฒนา อย่างไม่หยุดยั้ง ไอเป็ดไอโฟนจะถ่ายถอนโอนเรื่องของสตางค์โลกโซเชียลเปลี่ยนเร็วจังเพียงใช้นิ้วสั่งให้เครื่องทำงาน เครื่องบินรถยนต์ต่อไปหาร้ายคนขับ ใจรีโมทบังคับไม่มีคนขับคอยรับประสานตั้งวงจรปิดติดกล้องหน้ารถกดปุ่มทำงาน GPS นำทานใช้หุ่นทำงานแทนคน สงสัย เรื่องใดใครอยากจะรู้ ตามกูก้นดู สักครู่ก็จะรู้ผล ส่งเฟซส่งไลน์บันทึกไว้เหมือนภาพยนตร์ ไลฟ์สดทั่วทุกแห่งหนเห็นภาพของตนผู้สนทนา จะฟังเพลงใดนักร้องคนใดเขาได้สรุป เข้าไปใน YouTube มีบทสรุปอำนวยช่วยหา สมาร์ทโฟน 4G แอปทำหน้าที่ตลอดเวลาต้องรีบศึกษาค้นคว้าโลกพัฒนาเดี๋ยวตามไม่ทัน สงสัย เรื่องใดใครอยากจะรู้ ตามกูก้นดู สักครู่ก็จะรู้ผล ส่งเฟซส่งไลน์บันทึกไว้เหมือนภาพยนตร์ ไลฟ์สดทั่วทุกแห่งหนเห็นภาพของตนกูสนทนา จะฟังเพลงใดนักร้องคนใดเขาได้สรุป เข้าไปใน YouTube มีบทสรุปอำนวยช่วยหา สมาร์ทโฟน 4G แอปทำหน้าที่ตลอดเวลาต้องรีบศึกษาค้นคว้าโลกพัฒนาเดี๋ยวตามไม่ทัน ขอบคุณครับ